สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องบ้านสวนอินทสาอีกเช่นเคยนะครับ ก็ไม่ได้ พบกันนานแล้วนะครับ นานๆถึงจะได้ทำคลิปสักครั้งนะครับพอดีผมไปทำคลิปสั้น ผมก็จะมา ขุดหน่อกล้วยนะครับจะเอาหน่อกล้วยไป ปลูกนะครับ ก็ มาขุดหน่อนะครับ อันนี้หน่อนี้นะครับ ต้นนี้จะเป็นต้นที่ ไม่มีเมล็ดนะครับ ผมปลูกไว้หลายต้นนะครับ หลายต้นที่ผมไปเอามาจากหลายพื้นที่นะครับ เมื่อก่อนก็ จะมีต้นที่มีเมล็ดนะครับ ส่วนใหญ่จะมีเมล็ด นะครับ แต่ต้นนี้นะครับที่ ให้ผลผลิตแล้วไม่มีเมล็ดนะครับ วันนี้ก็มาแทง หน่อมันนะครับ ได้มาแล้วหนึ่งหน่อนะครับ ก็ เสียบครับ เสียบก็ดินออก เพราะว่า ตอนไปปลูกเดี๋ยวผมก็ต้องแต่งรากมันอีกนะครับ ก็ ไม่ต้องเอาไปก็เสียบไว้แค่นี้นะครับ ได้มาแล้วหนึ่งต้นนะครับ ก็ เดี๋ยวไปอีกต้นหนึ่งนะครับ อีกต้นหนึ่งก็ ไม่มีเมล็ดเหมือนกันนะครับ ต้นหนึ่ง ก็ไว้ค่อยแตกขึ้นมาใหม่นะครับ ช่วงนี้ฝนลงมานะครับ ก็ ขุดไปปลูกก่อน นะครับ ต้น ที่จริงต้องให้ต้นโตกว่านี้นิดนะครับ มันจะ เหมาะสมต่อการปลูกนะครับ แต่ ผมต้องการเอาไปขยายนะครับ ก็เลย ขุดเลยนะครับ เอาไว้ติดหัวติดรากไปนะครับ มันจะงอก ครับ แต่ถ้าไม่ติดนะครับ ก็ ไม่ติดหัวก็ตาย สถานเดียว ต่อไปนะครับ ผมก็ อาจจะทำการแต่งรากนะครับ ผมจะตัดรากทิ้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ ตัดยอดนะครับ ตัดยอดนะครับ เอาไปปลูก แต่งราก ไม่ต้องให้ยาวมากนะครับ สั้นๆก็ได้นะครับ ไม่ต้องยาวมากนะครับ ต้นแบบนี้นะครับ ไม่ต้อง ตัดยอดก็ได้นะครับ ถ้าใคร ไม่ตัดก็ได้นะครับ แต่ถ้าตัดก็ได้นะครับ แล้วทีนี้ที่เหลือนะครับ ก็ ส่วนหนึ่งก็ตัด ให้เป็น ปุ๋ยไว้กับต้นไม้คลุมดินนะครับคลุมดินให้ความชุ่มชื้นกับต้นมันนะครับ แล้วก็ ไปปลูกกันครับ ครับ ทีนี้ผมก็ ขุดนะครับตรงนี้เป็น ถนนนะครับที่ผมทำเป็นถนนเป็น ไว้วิ่งได้รอบสวนนะครับ การปลูกกล้วยของผมนะครับผมจะขุดไม่ลึกนะครับขุดหลุม นะครับ ฝังแค่พอมิดหัวมันนะครับเพราะว่า เดี๋ยวพอ มันเป็นลูกสัก 2-3 รุ่นนะครับผมก็จะย้ายตำแหน่งในการปลูกนะครับ แล้วอีกอย่างตอนนี้นะครับผมปลูกก็ ต้องการหน่อมันนะครับต้องการหน่อขยายปลูกให้ทั่ว นะครับทั่วรอบโคก หนอง นานะครับเพราะว่า ในสวนผมปลูกเต็มหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ ริมด้านนอกนะครับ ของผมไม่ต้องขุดหลุม ตามสูตรนะครับไม่ต้อง50 คูณ 60 คูณ ลึก50อะไรไม่ต้องนะครับก็ เอาตามพอประมาณตามที่เรามีแรงขุดนะครับ แต่ผมจะใช้ ที่เหมือนกันนะครับก็คือรอยบากเนี่ยนะครับรอยบาก ผมจะหันลงไปฝั่งในคูนะครับจะหันลงไป ฝั่งในคลองไส้ไก่ผมนะครับให้รอยบากนี้นะครับ หันไปฝั่งคลองไส้ไก่นะครับแล้วก็ ให้ลำต้นมันนะครับลำต้นนี้หันมาบนถนนนะครับเพื่อเวลามันแตกหน่อนะครับแตกหน่อแล้วก็เป็นเครือจะได้ หันมาฝั่งถนนนะครับไม่ได้หันลงคูนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับผมจะฝังไม่ลึกเท่าไหร่นะครับก็ จะเอาแค่ พอ ท่วมหัวมันนิดนึงนะครับแล้วก็ฝังลงไปเลยนะครับ เหยียบนิดนึงนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนพอดีนะครับ ก็เป็นแค่นี้นะครับแล้วก็ระยะห่างของผมนะครับก็ประมาณ3 ถึง 4 เมตรนะครับประมาณ3 เมตรนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปพอผม ย้ายนะครับย้ายมาผมก็จะมาปลูก ตรงกลางนะครับปลูกตรงกลางอีกรอบนะครับก็จะไม่ห่างกันเยอะเท่าไหร่ ยังไม่ได้มาตัดหญ้านะครับพอดี หญ้าคานี้ขึ้นเร็วมากเลยครับพอฝนตก ก็ปลูกไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาตัดครับ ครับกล้วยถ้าเราต้องการปลูกให้อยู่ได้นานนะครับเป็นกอนาน ก็เราขุดให้ลึกนะครับ ฝังให้ โคนมันมิดเลยนะครับไอ้ที่เป็นหัวนะครับให้มิดให้ลึกไปเลยนะครับมันจะได้ กว่ามันจะแตกหน่อขึ้นมาแล้วก็มาลอย มันจะอยู่ได้หลายปีนะครับแต่ถ้าเรา ฝังตื้นนะครับ มันจะแตกหน่อไวนะครับ สำหรับคนที่ต้องการขยายพันธุ์นะครับก็ ขุดตื้นๆนะครับมันจะแตกหน่อไวแต่มันก็อยู่ได้ไม่นาน นะครับกอมันก็จะลอยพอลอยแล้วมันจะล้มนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ผมก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะปลูกให้เสร็จนะครับวันนี้ก็ขุดมาทั้งหมด12หน่อนะครับเป็นกล้วยน้ำว้าทั้งหมดเลยนะครับก็สวัสดีครับ